มันมีค่ามากกว่าแค่เราลดเพื่อตัวเองแต่เราลดเพื่อคนที่เราหลักด้วยไม่นานมานเนี้ยครับผมมีน้ําหนักร้อยสี่โลค่าไขมันในตับเนี่ยสูงผิดปกติแล้วก็ค่าน้ําตาลในกระแสเลือดผิดปกตินะครับตอนนั้นเนี่ยเพิ่งอายุประมาณ28สเสี่ยงๆกำลังจะเป็นเบาหวานแล้วนั่นทาให้ชีวิตการทํางานชีวิตประจําวันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเพี้ยนหมดความอ้วนง่ายเนี่ยมันมี2แบบมันมีแบบพฤติกรรมกับแบบพันธุกรรมถ้าเป็นของผมเนี่ยก็คือเป็นพันธุกรรมเลย เพราะว่าฝั่งตายายฝั่งพ่อแม่ทุกคน,นมีปัญหากับโรคทางไขมันหนวดความที่เราเป็นคนกล้ามเนื้อน้อยนะครับเราก็เป็นคนที่เหนื่อยง่ายร่างกายเนี่ยอ่อนดแอดแดดอยู่แล้ววิ่งทุกเย็นอดข้าวตัดข้าวเย็นนะครับบางทีตาดข้าวกลางวันด้วยจนลดไปประมาณ20กว่าโลเลยแต่สุดท้ายพอกลับไปกินเหมือนเดิมหรือว่ามีช่วงสอบช่วงอะไรไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยก็ดีขึ้นมา30โลพอไปอีกเฟสหนึ่งเนี่ยก็พยายามใช้ยาลดนหนัก ผมล่วงเต็มหัวนะครับผอมลงมา30โลปุ๊บย้อยทั้งตัวหนังนี่เป็นแผ่นเลยแล้วพอผ่านไปแค่ประมาณครึ่งปีเนี่ยก็โยโย่โยกลับขึ้นมาเนี่ยเก้าสิบกโลหลังส่วนเนี่ยใช้วิธีที่มันปลอดภัยขึ้นใช้อาหารเสริมนะครับเข้ากับสถาบันความงามรีดไขมันแรปตัวอะไรที่ว่าแพงแต่ลดแน่เนี่ยทำหมดรอบล่าสุดเนี่ยก่อนเจอรีบอนนะลดน้อยแล้วลดแค่15โลแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นร้อยกว่าโลอีกตอนนั้นคือยอมแพ้และกูไม่ทำละ ผมว่าคนอ้วนส่วนใหญ่อยากผอมทุกคนแต่เขาอาจจะคล้ายๆผมลองมาทุกอย่างแล้วเราก็ดีดกับมันคล้ายๆแพ้แล้วแพ้อีกจนเราคิดว่าเราลองทุกอย่างแล้วพอผมเนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้วก็ไปเช็คสุขภาพ หมอบอกว่าค่าน้ําตาลในกระแสะเลือดผิดปกติค่าไขมันในตับผิดปกติอายุร่างกายผมที่ตรวจที่โรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยประมาณ65แต่ผม28สนะสุดท้ายเนี่ยหมอบอกว่าผมต้องเริ่มเอาจริงเอาจังกับการดูแลสุขภาพเป็นสมัยก่อนตอนที่ยังโสดอยู่ผมรู้สึกว่าชีวิตเป็นของผมผมอยากกินอะไรก็กินอยากทําอะไรก็ทําแต่พอเรากำลังจะแต่งงานเนี่ยมันเหมือนชีวิตมันไม่ใช่ของเราคนเดียวแล้วนั้นก็เลยรู้สึกว่าผมต้องทําอะไรบางอย่างผมต้องรับผิดชอบครอบครัวก็เลยมาดูแลสุขภาพ หลายคนเข้ามาเจอรีบอร์นเนี่ยบางคนอาจจะเห็นทางรวยนะแต่ผมเนี่ยไม่ได้สนเรื่องทางรวยเลยพูดง่ายก็คือมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมาได้วิธีใหม่ที่ผมเนี่ยไม่เคยได้ยินจากที่อื่นมาตอนที่มาเริ่มพภชาาการใหม่เนี่ยลดช้าทางเลขกิโลเนี่ยแบบตกใจเลยก็คือเดือนแรกเนี่ยผมลดไป7โลถ้าเป็นคนอื่นอาจตื่นเต้นแต่ผมไม่ตื่นเต้นเพราะผมรู้สึกว่าผมเคยลดเยอะกว่านี้แต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับก็คือตัวผมในกระจกเนี่ยบางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยปกติเวลาลดน้าหนักแบบผมใช้คาว่าผิดวิธีแล้วกัน ลดไป5-7โลสําหรับคนร้อยโลขึ้นเนี่ยมองกระจกไม่ตางนะเพราะว่ากล้ามเนื้อหรือว่าน้ําเนี่ยมันอาจจะหายแต่ว่าพอเราลดไขมันจริงๆ7โลเนี่ยคือเอวเนี่ยเปลี่ยนหลายไซส์เลย c ที่5เนี่ยผมก็ติดรีบอนไอดอลก็คือกล้ามหนงกล้ามเนื้อเนี่ยฟูขึ้นมามีซิกแพคชัดเจนคนที่มีน้ําหนักร้อยโลขึ้นเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นฐานทางความมั่นใจในตัวเองสูงนะเหมือนอยู่ในนรกเลยคือมันเหมือนแบบภาวะซึมเศร้าอ่ะคล้ายๆแบบเราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่่่่่รรู้้้จะแแบบตตตืนนนไไปทําาาามมมมพอเเฟิขขึึีีีีผผววชด ก็คือผมดูแลพ่อแม่ได้ผมดูแลภรรยาได้ปัจจุบันเนี่ยผมมีลูกที่น่ารักและตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยคือชีวิตเขาเนี่ยไม่เหมือนผมสั่งกันโดยสิ้นเชิงเลยก็คือตั้งแต่เขาเกิดมาเขาแข็งแรงมากเขาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะป่วยเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาประมาณถึงเกือบสองปีเลยในขณะที่พ่อเขาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เกิดเนี่ยตลอดเลยแต่ก่อนเคยคิดนะว่าถ้ามีเงินเนี่ยทำได้ทุกอย่างแต่จริงๆอ่ะหลายๆอย่างมีเงินก็ทาไม่ได้นะซึ่งพอผมเนี่ยน้ำหนักลดลงมาเยอะมากๆจนแบบคุณดีเนี่ยผมก็ไปกระโดดล่ม่มทีวิต์แ ตอนนี้ก็คือชอบเล่นกีฬามากหลังๆเนี่ยเขามีอะไรที่แบบเป็นกิจกรรมเด่นๆเช่นแบบพวกวอเตอร์เซ็ที่มันติดที่เท้าแล้วแบบพุ่งขึ้นมาไอ้พวกนี้น้ำหนักเกินเนี่ยเขาก็ไม่การันตีว่าแรงดันน้ำเนี่ยจะทําให้เราลอ,อยนะอะไรที่มนุษยหนึ่งคนทําได้เนี่ยพอเราได้ร่างกายที่เหมือนปกติหรือดีกว่าปกติมาเนี่ยเรารู้สึกอยากทามันเหมือนเกิดใหม่เลยจริงๆนะสมคอนเซ็ปต์รีบอร์เลยครับคือต,ตอนนี้ผมไม่กังวลว่าชีวิตลูกผมเนี่ยจะไม่ดีเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดทางด้านทรัพย์สินหรือว่าทาางด้นพกรรม ผมว่าผมเตรียมพร้อมให้เขาหมดผมไม่อยากโตไปเป็นลุงแก่ๆที่เป็นภาระให้เขาเนี่ยต้องมาใส่หลอดฉีดยาเหมือนที่ผมเคยทําแล้วก็มาฉีดยาให้ผมทุกเช้าผมอยากจะเป็นบัดดี้เขาอยากจะไปเตะบอลอยากจะไปเล่นบาสหรือว่าไปเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่เขาอยากจะเล่นเพราะว่าสุขภาพผมกับเขาเนี่ยไปด้วยกันได้ไม่ว่าผมจะอายุเท่าไหร่ก็ตามผมว่าเราสามารถอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วดูแลเขาได้เนี่ยจบจนชีวิตเขาไม่ใช่แค่จบแค่ชีวิตเรา